ขับเสภาแม่ไม้มวยไทย คือนายชานนท์นพศรีซึ่งเป็นครูโรงเรียนอุตรดิตถ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับครูชานนท์นพศรีค่ะ
แม่ไม้มวยไทย ขอประนดนอบน้อมพร้อมตั้งจิต ถึงบูชิตมวยไทยไว้เหนือเสียน ทุกท่วงท่าสง่างามยามภาคเพียร ไม่พันเปลี่ยนเอกลักษณ์ สำนักไทย ด้วยสำนึกคุณค่า คำว่าแม่ คือเที่ยงแท้แบบอย่างวางแต่ไหน เป็นแม่แบบแม่พระ แม่ทัพได้ ยังยิ่งใหญ่คงคุณค่า น่าคำนึง จระเข้ฟาดหางเข้าข้างเหมาะ หากมีเคราะห์สลบจบยกหนึ่ง คิดแก่ทางสติตั้ง อย่ารั้งตรึง ถอยสักครึ่งคงพ้น ไม่จนมุม หากงวงไอยราหน้าพิศวง ช้างยังงงลงผิดดังติดหลุม ยืนงวงฟาดพลาดพลั้งวังครอบคลุม ถูกขยุ่มหักงวงร่วงทั้งยืน นาคาบิดหางร่างระริก บิดขาจิกตีน่องแม่ลองฟื้น ปวดร้าวรึกฉึกเดียวเต็มเหนียวกลืนอาจสะอื้นจุดจบคำรบเดียว วิรุณหกกลับรับเตะด้วยทีบปัดเร่งรีบเต็มแรงแทงเด็ดเดียว หากเชือนแช่แม่พลาดถึงขาดเชียวที่เพียวเพียวเฉียวบ้างก็ช่างมัน ดับชวลาอย่าช้าคราเขาชก หมัดสวนตกปลายคางทางดับฟัน เล็งให้เหมาะเจาะจงตรงโรมรัน มวยขยันชนะแน่ ไม่แพ้ทาง คุณยักษ์จับลิงที่วิ่งวุ่น ดูชุนละมุนหมัดศอกตอกหัวหาง เข่าศอกเราเอาศอกรับเหมือนจับวาง เตะกลับบ้างเพื่อเป็นต่ออย่ารอรี หักคอเอราวัณกระชั้นชิด โน้มคอติดตีเข่าอย่าเฝ้านี้ รีบรุกไล่ แรงแรงแทงศอกตี หมัดดีๆซัดนับ คงนับดาว เอราวัณเสยงา สง่าศึก ดังยามดึกฟากฟ้าเวหาว ถ้าแหวกชกเสยข้างวางแพรวพราว เหี่ยมหานห้าวเหินเวหาดงามอาจองค์ บาทาลูกพักดูหนักแน่น ฝากรอยแค้นรอยเคืองชำเลืองหง รอยตีนกาตีนไก่ ในไพรพง จะรอยใดไว้อยู่ยงคงกระพัน คุณยักษ์พานางช่างน่า รัก เข้าประชิดทายทักดังรักนั้น แหวกด้วยหมัดถนัดถนีมีทุ่มกัน หลอกรักมันแล้วตลบ ก็จบเจน พระรามนาวซ้อนไม่อ่อนหัด ศอกปิดปัดเสยข้างช้างก็เพ่น แม้นมั่นคงเจอคางสอยกลางเลนถูกกฎเกณฑ์ก็จอดไม่รอดแจวไกรซ้อนข้ามห้วยช่วยสกัด หลบเตะถีบขาหลังซัดจัดไม่แผ่ว หยุดข้าศึกศัตรูถ้ารู้แนวชัดเจนแล้วอ่อนกำลังอย่ารั้งรอ นาคมุดบาดาลสนานสนอ ชื่อไพเราะเหมาะหลบ พบเป็นต่อ ก้มหลบรอดคาทีบ หนีบคาพ่อ เจ็บจริงพ่อต่อตี วิธีมวย เอยหิรันม้วนแผ่นดิน ไม่สิ้นสูญเสริมเพิ่มพูนละมุนละไม เข้าไปช่วย เขาเตะมาแก้ถูกทางอย่างอำนวยรับเตะด้วยม้วนตัวกลับศอกกลับ งาม วางเลี้ยวหลัง ไม่พลั้งพลาดชะกันชะกาดอาจดับ ก่อนนับสาม เท้าแข็งแรงเล็งเหมาะเจาะคางตาม ไม่ต้องถามเท้าใคร ครูให้ มา หนุมานถวายแหวนแสนวิเศษกำจรเดชสองหมัดอัดภวา เสยข้างตึงพึ่งขาดบาดในตาตายละว่าถูกนอกใช่ชอก ตาย ยวนทอดแห แก้ให้หลุด รีบแก้จุดเร็วไว อย่าให้สาย ปัดถีบเตะข้าพับไม่อับกายคลีสลายกลยุทธ์ สุด กำลัง ทะเล นะ คำเสา เจ้าของบ้าน ยามเขาหานเตะสูงเหมือนยุง วัง โย สักนิดที่โคนขา เข้าประทัง เหมือนหยอกอย่างเรียวแรงแฝงตัว ตน หงปีหักหมดท่า น่าอนาถ เคยพังอาจ พลาดท่า หน้า ชะงน หลบวงนอกศอกพับแขน แสนเล่กล หงได้ยนหงปีกหักลายสัก เลือน สักพวงมาลัย ให้ตรึงตอก เอายำยอกศอกนี้มอบพี่เพื่อน ศอกทินศอกแทงศอกที่หน้าอกกี่ศอกเดือน เจ็บจิตเตือนเจ็บจิต ติดนาน เนา ฟาน ลูกบวบ กี่ขวบปี ไม่มีปลื้ม จำไม่ลืมฟันศอกตรงนั้น เขา หน้าเป็นแผล หรือแผลเป็น เร่นหลบเงา ระวังเท่าทานแดงแอบแฝง ไฟ เห็นกวาดลานงานสุดท้าย กวาดพึ่งพายลมตึงขาดพึ่งใหม่ คู่ต่อสู้เก่งชะกาจองอาจได้ ประมาท ใส จบสิ้น ลายทิน ลืน เมธินีมิธีรนันท์ประพันธ์